สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ของพี่เมย์นะคะ เมย์ Secret หรือว่าความลับของพี่เมย์นั่นเองนะคะ ช่องทางนี้ก็เป็นการแชร์เรื่องราวดีๆนะคะ กับสิ่งดีๆ ที่พี่เมย์ได้เรียนรู้แล้วก็ประสบการณ์ดีๆ ตลอด 50 ปี โอ้ยไม่ใช่สิ ตลอด 51 ปีนั่นเองนะคะ กับอายุพี่เมย์ตอนนี้ก็ 51 ปีบริบูรณ์เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 6 นะคะ เราจะพูดถึงเกี่ยวกับทำยังไงให้ดูเด็กอยู่นะคะ ทำยังไงเราถึงจะคงความเด็กความอ่อนเยาว์อยู่ได้นะคะ และเรื่องราวที่พี่เมย์แชร์กับทุกคนเป็นเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ที่จะแชร์ก็เช่นเคยเลยนะคะ เราอ้างอิงกันนิดนึงเนาะว่า EP ก่อนหน้านี้ที่พี่เมย์พูดไปนะคะ ก็คือเรื่องราวภายในของตัวเอง มันไม่ใช่สิ่งภายนอกเลยนะคะ ที่เรานะคะจะดูเด็กได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเชิญชวนทุกคนนะคะ มาทำตัวเองหน้าเด็กโดยการไปศัลยกรรมหรือว่าใช้นะคะ เขาเรียกว่าเครื่องสำอางประทินโฉมหรือว่าอาหารเสริมใดๆให้ดูเด็กนะคะ แต่จริงๆแล้วการที่เรายังคงดูเด็กได้นะคะ ในวัยนี้นะคะ ในวัยที่เราจะมีอายุเพิ่มมากขึ้นทุกวันแล้วกาลเวลามันทำอะไรเราไม่ได้ เราจะทำอย่างไรนะคะ อาหารเสริมอาจจะช่วยได้นะคะ ช่วยได้นะคะ ช่วยได้ก็จริงนะคะ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรานั่นเอง ภายในของเรานะคะ เราสามารถส่งพลังงานภายในออกสู่ภายนอกให้เรายังดูเด็กอยู่ได้นะคะ มันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงนะคะ กับ EP นี้นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 6 เนาะ EP ที่ผ่านมาเดี๋ยวพี่เมย์จะเล่านิดนึงนะคะว่า EP ที่ 1 นะคะ พี่เมย์นะคะได้เริ่มเปิดตัวเกี่ยวกับการพูดถึงการทำยังไงให้ดูอ่อนเยาว์นั่นเองนะคะ แล้ว EP ถัดมาพูดถึงการรักตัวเองนะคะ การที่เรามีพลังงานความรักให้กับตัวเองนั้นนะคะ มันส่งเสริมพลังงานของเราภายในของเรา ออร่าแห่งความรักและพลังงานความรักรอบตัวเรา พลังงานความสุข มันสามารถทำให้เราดูอ่อนวัยได้ ดูอ่อนเยาว์ได้นะคะ แล้วการที่เราเคารพตัวเองนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็การที่เรานะคะ เขาเรียกว่ารักษาพลังงานบวกให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ ที่ผ่านมานั่นคือ EP 1 ถึง EP 4 ที่พี่เมย์นะคะ พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนั่นเอง การรักตัวเองนะคะ เคารพตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง และการรักษาพลังงานบวก สำหรับ EP นี้ EP ที่ 6 นะคะ ก็ยังคงอยู่ในหัวข้อของการทำอย่างไรให้ดูอ่อนวัย ให้ดูอ่อนเยาว์ และดูเด็กลงได้ในทุกๆวัน คุณจะทำยังไงนะคะ EP นี้พี่เมย์จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวของการเขาเรียกว่า การล้างความคิดลบๆ เทคนิคของการเคลียร์ความคิดลบๆ หรือพลังงานแย่ๆ พลังงานที่เป็นพลังงานลบนะคะ ออกจากตัวเราได้ยังไง เราจะเคลียร์พลังงานเหล่านั้นได้อย่างไร ถ้าเกิดเรามีพลังงานลบๆอยู่กับตัวเองนะคะ เราจะเคลียร์มันได้ยังไง มันมีหลายเทคนิคเลยนะทุกคนนะคะ สิ่งที่พี่เมย์ใช้อยู่นะคะอาจจะมี 2-3 เรื่องนะคะ ที่พี่เมย์ใช้วันนี้ก็อยากจะแชร์กับทุกคนว่าถ้ามันเกิดพลังงานลบพลังงานที่ทำให้ตัวเราเองนะคะเขาเรียกว่าดาวตัวเองลงไปนะคะ อยู่ในพลังงานที่ไม่มีความสุขในจิตใจ พลังงานเหล่านั้นมันจะส่งผลนะคะ ต่ออารมณ์ความรู้สึกและส่งต่อมายังรูปร่างหน้าตาผิวพรรณของเราด้วย ทำไมพี่เมย์ถึงพูดอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะทุกคน ถ้าคนเราทุกคนนะคะ มีความสุขกับตัวเองนะคะ และบอกว่ามีความสุขแล้วนะคะ แล้วสิ่งที่อยู่ในใจสิ่งที่เราคิดมีแต่เรื่องราวดีๆ มันก็จะยิ่งทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วพลังงานเหล่านั้นจะส่งต่อให้คุณนะคะ พลังงานแห่งความสุขความสนุกสนาน มันจะทำให้พลังงานภายในของคุณ เขาเรียกว่าความเป็นเด็กภายในของคุณร่าเริงเบิกบานนะคะ inner child ภายในของคุณมีความสุขร่าเริงเบิกบาน แล้วเขาก็จะแข็งแรงนะคะ พลังงานก็จะส่งต่อมายังตัวตนของคุณข้างนอกนะคะ ออร่าก็จะเกิดแล้วคุณก็จะมีพลังงานแห่งความเยาว์วัย มันมีความรักส่งต่อความรู้สึกเหล่านั้นทำให้ผิวพรรณนะคะ สดใสนะคะ ร่าเริงเบิกบานมีออร่า แล้วก็สวยงามดูอ่อนเยาว์นั่นเองนะคะ แล้วทีนี้พี่เมย์ร่ายยาวเลยทีเดียวนะคะ แล้วทีนี้วิธีการจัดการความคิดลบๆหรือพลังงานลบๆเราจะทำได้อย่างไรนะคะ อยู่ที่ทุกคนถนัดเลยนะคะ สิ่งที่พี่เมย์นะคะ พยายามฝึกฝนกับตัวเองอยู่ มันมีหลายๆตัวอย่างเลยนะคะ ที่ใช้กับตัวเอง เวลาที่เรามีพลังงานลบๆนะคะ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราเศร้าเราร้องไห้นะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ต้องไปเก็บกดตัวเองไว้ว่าฉันจะเข้มแข็ง ฉันจะไม่ร้องไห้ ฉันจะไม่เสียน้ำตา มันจะทำให้คุณเครียด เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณสามารถทำได้ก็คือ healing ตัวเอง อยากร้องไห้ร้องไปเลยค่ะ อยากเศร้าเศร้าไป แต่ว่าเอาแค่พอประมาณนะคะ อย่าให้เกิน 2 นาที 3 นาที มากสุด 5 นาที เศร้าได้ 5 นาที ร้องไห้ได้ 5 นาที บอกตัวเองว่าฉันอ่อนแอแค่ 5 นาทีพอ ให้เขาเรียกว่าตั้งกฎให้กับตัวเอง กฎเหล็กให้กับตัวเองในใจ พลังงานลบอยู่กับฉันได้แค่ 5 นาที ฉันไม่อนุญาตให้ตัวเองมีพลังงานลบ ฉันจะเอาแค่ความสุข ความสนุกสนานมาเข้ามาในตัวฉัน มาใส่ในใจในความรู้สึกของฉัน เพราะฉะนั้นพลังงานลบจะอยู่กับฉันได้แค่ 5 นาที หรือถ้ามองว่า 5 นาทีเยอะไปนะคะ ให้บอกกับตัวเองทุกครั้งนะคะ เวลาที่คุณมีพลังงานลบๆนะคะ บางคนอาจจะเคยได้ยินทฤษฎี หนังกระติกเขาเรียกว่าหนังยางดีดตัวเองให้เจ็บนะคะ ดีดตัวเองให้เจ็บแล้วรู้สึกว่าตอนนี้คุณมีพลังงานลบๆอยู่ ต้องเคลียร์พลังงานลบๆด่วนแล้วคุณจะทำยังไงกับพลังงานลบเหล่านั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าถ้าเราอยู่ในพลังงานของความโกรธนะคะ ความโกรธบางครั้งทุกคนนะคะ ควบคุมไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นบ่อยๆด้วยนะคะ สถานการณ์บางอย่างมันไม่เป็นใจนะคะ สภาวะเขาเรียกว่าสภาวะแวดล้อมนะคะ รอบกายเรา เราไม่สามารถที่จะคอนโทรลได้ถูกไหมคะ บางครั้งมันเข้ามากระทบจิตใจ มันเข้ามากระทบอารมณ์ความรู้สึกการมองเห็นการรับรู้ของเราทำให้เราเกิดอารมณ์ที่เขาเรียกว่าไม่เป็นสุขใจ อารมณ์โกรธ อารมณ์หงุดหงิดเกิดขึ้นได้ขึ้นกับตัวเอง สิ่งที่เราจะทำก็คือนะคะ เราต้องมีสติค่ะทุกคน ถ้าอารมณ์นี้เกิดมาเมื่อไหร่จงขอบคุณเขา ถ้าอารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมาขอบคุณเขา และบอกตัวเองว่าอ๋อมาเตือนฉันให้มีสตินะคะ แล้วทำไงต่อยิ้มเข้าไว้ค่ะ นี่คือเทคนิคของพี่เมย์ค่ะ เวลาทุกครั้งที่โกรธนะคะ พยายามยิ้ม ยิ้มสิเธอ ยิ้มสิ เธอยิ้มได้ไหมนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องยากแล้วยากจริงๆทุกคน ยากมากๆนะคะ เราจะต้องฝึกฝนนะคะ ถ้าเราเมื่อไหร่เราโกรธแล้วเราฝืนยิ้ม ถ้าคุณยิ้มได้ มันจะเปลี่ยนอารมณ์โกรธของคุณ มันจะทำให้คุณดาวลง มันจะทำให้คุณเย็นลง แล้วนั่นคือการดึงตัวเองให้มีสติ ถ้าตัวเองนะคะ กำหนดไว้ในใจว่าเมื่อไหร่ฉันโกรธ ฉันจะยิ้ม ถึงแม้คุณจะกัดฟันแล้วก็ยิ้มนะคะ มันก็ยังจะเปลี่ยนอารมณ์ให้คุณจากคนที่โกรธนะคะ แล้วพยายามยิ้มบางครั้งนะคะ คุณจะขำกับตัวคุณเอง ว่าคุณโกรธแล้วคุณจะพยายามยิ้มมันจะเป็นไปได้ยังไง แต่ถ้าคุณทำได้ มันจะเป็นเรื่องที่ดี มันคือการจัดการทางอารมณ์นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ฉลาดทางอารมณ์นะคะ คุณมีสติรับรองว่าคุณจะเป็นคนที่จัดการอะไรได้ทุกอย่างในหลายๆเรื่อง แล้วคุณจะมีความสุขกับมัน คุณจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตและประสบการณ์เหล่านั้น มันจะทำให้คุณนะคะ เข้มแข็งและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และคุณจะภูมิใจในตัวเอง และสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันจะเป็นพลังงานดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณในการพัฒนาตัวเอง มันทำให้คุณภูมิใจแล้วก็รักตัวเองมากยิ่งขึ้น และพลังงานความรักที่คุณมีให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ มันจะเป็นจุดที่ดึงตัวตนของคุณ ดึงพลังงานความสุข ดึงออร่าความเยาว์วัยให้อยู่กับคุณนั่นเอง นั่นคือความลับนะคะ อีกข้อหนึ่งของพี่เมย์ที่เอามาแชร์ทุกคนในวันนี้สำหรับ EP ที่ 6 นะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับพลังงานดีๆที่พี่เมย์จะแชร์นะคะ พี่เมย์จะ โหลดคลิปลงนะคะ คลิปหน้าเป็นทุกวันศุกร์หรือไม่ก็เสาร์อาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละ 1 ครั้งนะคะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ 3 วันนี้นะคะ อาทิตย์ละครั้งนะ